ทำปูนึ่ง เดี๋ยวไปดูกัน อ่ามาเปิดดูเลย ปิดแก๊ส ดูสิ น่ากินมาก อันนี้คือปูนึ่งเนาะ สีสวยมาก ส้มมาก โอ้ ภรรยา ภรรยา มาช่วยทำปูหน่อย เขาทำไม่ไหว
จะทำอะไร
เนี่ยต้องทำอะไรมั่งอ่ะ
เสร็จแล้วนี่
ก็นึ่งเสร็จแล้วแต่ต้องตัดเชือกแล้วก็ทุบๆป่ะ
พรุ่งนี้ค่อยทุบก็ได้มั้ง จะทุบเลยเหรอ
เหรอ งั้นลองทำสักตัวหนึ่งก่อน
โอ้ยเหนื่อย
เป็นไรเหนื่อยฮะ
อยู่ดีๆก็เหนื่อยเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
กินอิ่ม
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำปูแล้วก็เดี๋ยวให้กินตัวหนึ่งนะคะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ อิ่มมาก
ร้อนไหม
ก็ร้อนอยู่ค่ะ
เพิ่งนึ่งสดสดเลย
นึ่งไปกี่นาทีคะ
ยี่สิบนาทีตามที่ภรรยาบอกเป๊ะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันภรรยาก็มั่วเหมือนกันค่ะ ร้อนอยู่อ่ะ
ๆเนี่ย
ต้องทำยังไงอ่ะ จริงๆพรุ่งนี้ค่อยทุบก็ได้มั้ง ยืนแทบจะไม่ไหวแล้วเนี่ย ง่วงก็ง่วง ท้องก็อืด ขอบ่นหน่อยนะ
อืม
เนื่องจากกินอิ่ม กินแบบไม่ยับยั้งชั่งใจ
ฝีมือตัวเองล้วนๆ
ก็สามีกินยั่ว
อืม อันนี้แค่เด็ดเด็ดหลังป่ะ
นี่เหรอ เอ๊ะเอ๊ะ
เออโอ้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 ระวังระวัง
อุ้ยมีไข่ด้วย
โอ้มีไข่ ไข่เต็มคาราเบลมากเลย
แล้วก้อนทอง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่อะไร ก้อนทอง นี่มันไม่ใช่อาหารแมวนะหนู รอก่อนนะ อันนี้เขาทำยังไงอ่ะ เออ ที่เห็นเขาทำอ่ะใช่ป่ะ เขาไม่มีตัวนี้นะ คือเขาเอาตรงนี้ออก อ๋อ เขาทำอย่างนี้เหรอ
เนี่ยนะ ก็มั่วๆเหมือนกันค่ะ กินปูนาก็กินอย่างนี้ <laughs> ก็เลยน่า น่าจะเหมือนกัน นี่ไงตรงนี้คืออะไร
อืม
มันๆมันปะ
กินไม่ได้นะ อืม โอ้ไข่ ดูไข่สักก้อน
อืม
อืม
เดี๋ยวก็ไปแกะกันเอาเองนะคะ
อืม
<laughs> มั่วอะไข่เสียดาย ให้ก้อนทองไหม
เอาสิ เอาไว้กินเอง
เอา <laughs> นึกว่าให้ไปเลยสิ
ก้อนทองระวังโดนสับหัวนะ โอเค กินตัวเดียวพอละ ที่เหลือ กินพรุ่งนี้เช้านะครับ
และ และจะทำเลยไหมคะ
ฮะ เดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้
ก็พรุ่ง
เนาะ
ค่ะ
โอเค
จะไปอาบน้ำนอน
คือเราเพิ่งซื้อมาไงมันต้องแบบรีบทำอ่ะ
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวมัน
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอาเก็บไว้ได้หรือเปล่า
อะไรนะแม่ค้าเขาบอกว่าอะไรนะ
จะหด
เนื้อหดใช่ป่ะ
ถ้าตายแล้วมันจะหดใช่ไหม
เออเออขอบคุณมากนะครับ
ไปอาบน้ำแล้ว
อ่ะก้อนทองมองกล้องหน่อย ก้อนทอง